สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster ผมนะวันนี้ cast เกม Roblox Anime Clicker Fight นั่นเองครับผมนะ ผมเล่นไปเมื่อครั้งที่แล้วใช่ไหม มาอีกครั้งอย่างไวเพราะอะไร เพราะว่าผมเล่นยาวเลยครับผมนะ จาก part ที่แล้วที่ผมลองเล่นไปครั้งแรก ผมเล่นจนกระทั่งมาเกือบจะเลเวลตันแล้วผมนะ ตอนนี้รู้สึกว่าเวลตันที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ผมเล่นจน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ภายในวันเดียว มันเป็นเกมที่ง่ายแล้วก็เล่นได้เพลินมาก ผมนี่ติดงอมเล่นยาวเลยครับผมนะเออ มาถึง world สุดท้ายแล้วคือ world ของ Titan นั่นเองครับผมนะ ดูฉากรอบๆ Attack on Titan เย่ ผมผ่านมาหลายด่านมาเลยนะ ก็จะมี world ของ Demon Slayer จากตอนจากนารูโตะที่ผมเล่นไปรอบที่แล้วก็เป็น Demon Slayer แล้วก็มีพีทแล้วก็มี Dragon Ball แล้วก็ค่อย Titan ซึ่งเป็นด่านอัปเดตล่าสุดสุดท้ายแล้วผมมาถึงแล้วภายในวันเดียวผมนะ <laughs> จริงๆต้องบอกว่าโชคดีด้วยเพราะว่าเทคนิคของการขึ้นหรือว่าผ่านด่านเร็วๆของเกมนี้ก็คือท่านต้องโชคดีมีผู้ใหญ่ใจดี เอาตัวเทพๆมาให้ท่านเล่นแต่แรกครับผมนะ อย่างตอนแรกผมเล่นนารูโตะอยู่ใช่ไหมผมก็เล่นเรื่อยๆ สักพักมีใครไม่รู้ผมนะ มาแลกเปลี่ยนเอาตัวดราก้อนบอลมาให้ผม ซึ่งมันอยู่ด่านที่ไกลมากผมก็เลยได้ตัวดราก้อนบอลแล้วก็ผ่านอย่างไวเลย พอเราได้ตัวเทพๆมาคือมันก็จะมาถึงอัปเดตใหม่อย่างไวมาก ซึ่งข้อดีของเกมนี้ก็คือมันมีระบบ trade ครับผมนะ เราสามารถที่จะ trade กับคนโหดๆแล้วผมก็ได้มาโดยบังเอิญ ก็เลยพอเป็นดราก้อนบอลปุ๊บผมก็เก็บดราก้อนบอลนิดหน่อยก็มาถึง Titan ได้เลยครับผมนะ เออ นั่นแหละคือเทคนิคที่ผมได้มาแบบฟลุกๆ ไม่รู้ใครใจดี <laughs> เอาดราก้อนบอลมาให้ผมก็ต้องขอบคุณมากครับผมนะ เออ วันนี้ก็จะมาเปิดกาชาของอัปเดตล่าสุดและด่านล่าสุดก็คือด่าน Titan ครับผมนะตอนนี้ผมก็มีใช้อยู่บ้างก็มีวิสตอเรียที่เก่งที่สุดใน Titan มี shiny นิคาสะอืม แล้วก็ออนนี่ แล้วก็ shiny ซูเปอร์เอลัน ทุกท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมผมใช้ได้สี่ตัวผมนะ ผมไม่ได้เปย์ด้วยนะ พอจะเปย์ วี ไอ พี เพื่อเก็บตังค์เพิ่ม แต่ว่าไม่ได้เปย์ช่องตัวละคร คือวิธีการเพิ่มตัวละคร ปกติเราจะใช้ได้แค่สามตัวใช่ไหม วิธีการเพิ่มตัวละครอย่างแรกเลยคือกดบวกตรงนี้ มันก็จะขึ้นมาว่าต้องจ่าย หกเก้าเก้า Robux เพื่อบวก สาม ตัวละครที่ควบคุมได้ แต่ว่าผมไม่ได้จัดกับผมนะ ผมยังพยายามจะฟรีอยู่ เออ วิธีการได้ สี่ ตัวเห็นไหม คนส่วนใหญ่ สาม ตัวใช่ไหม วิธีการได้ สี่ ตัวคือถ้าต้องมาสะสม Hero Index ครับผมนะ เออ ถ้าจะต้องไปไล่เปิดกาชาจากโลกต่างๆมาครับผมนะ เมื่อท่านได้ครบ เจ็ดสิบ ใช่ไหม น่าประมาณ เจ็ดสิบ ก็จะสามารถปลดล็อกเนี่ย เออ ถ้าเกิดว่าได้ครบ เจ็ดสิบ ตัว เราเปิดกาชาหารวมแล้วได้ เจ็ดสิบ ตัว ก็จะได้บวกเพิ่มอีกหนึ่งตัวครับผมนะ ทำให้ผมใช้ได้ สี่ ตัวอะไรแบบนี้ อ่า ประมาณนั้นเทคนิคต่างๆ ก่อนที่เราไปเปิดกาชาผมจะลองเล่นรอบหนึ่งก่อนละกันเพื่อดูว่าผมไปได้ถึงไหน แล้วพอเปิดกาชาแล้วอัปเกรดตัวละครอะไรแล้ว เราก็มาลองดูอีกที ผมอาจจะชนะ คือถ้าเกิดว่าผมผ่านร้อยด่านของด่าน Titan ได้ จบเลยนะ ไม่มีอะไรให้เล่นเลยนะ <laughs> เพราะตอนนี้สูงสุดคือ Titan ด่านที่ร้อย ถ้าผมผ่านได้คือผมจบเลย ผมไม่รู้จะเล่นอะไรทีนี้ <laughs> ก็อาจจะมานั่งเปิดกาชาหาตัวที่ยังไม่ได้ พวกตัวสีรุ้งอะไรแบบนี้ผมนะเออ แต่เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้ก็เนี่ยผมนะ ผมก็มีตัวละครอย่างที่เห็น มีไชนี่นิคาสะเออ ตัวละครก็จะมีสีฟ้า สี สีส้มก่อน อืม ฟ้า แล้วก็หายากขึ้นมาเป็นม่วง แล้วก็ค่อยส้ม แล้วก็แดงครับผมนะ แล้วก็ที่หายากที่สุดเลยคือสีรุ้ง ซึ่งผมได้มาแค่ไม่กี่ตัวตลอดการเล่นผมนะ เออ เนี่ยมีลิทาจิ มีซาบูโตะ เออ ผมพยายามเก็บพวกสีรุ้งไว้เพราะมันหายากมาก แม้พลังมันจะกากไปแล้วก็ตามที <laughs> แล้วก็ตัวบันนี่นี่ขอแนะนำให้เก็บเอาไว้ให้ผมนะ ใช้กับตัวสีรุ้งเท่านั้น ตัวนี้เวลารวมร่างมันจะบวกเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้าเกิดว่าท่านใช้ตัวสีรุ้งไม่จำเป็นต้องหาตัวสีรุ้งเพิ่มเลย ถ้ามีบันนี่ สามสี่ ตัว ดังนั้นเก็บบันนี่ไว้ครับผมนะ ไม่จำเป็นต้องใช้เลย เออ โอเค แต่ตอนนี้ระหว่างที่ผมพล่ามอยู่นั้น เราก็ไปถึงเวลเจ็ดสิบกว่าแล้วเคล อืมว่าแล้วกดซะหน่อย คือพวกผมเทพมากจนแทบที่ไม่ต้องกดเลยมากผมนะ เออ แล้วก็ตัว Titan นะผมนี่คือด่าน Titan เจอกับอาร์เมอร์ Titan อย่างเท่โอ้ เผลอแป๊บเดียวผมนะ ตอนนี้เรามาถึงด่าน แปดสิบ กว่าแล้ว ตังผมก็มี สองจุดเจ็ดหนึ่ง ทีครับผมนะ ปล่อยเอาไว้แล้วก็ไปนอน ก็เลยได้เยอะ แล้วคนได้เปิด multi กาชาที่ดีสุดในเกมนะ ตอนนี้ได้หลายครั้งอยู่ อืม แต่ว่าจะได้ตัวดีไหมก็อีกเรื่องหนึ่งครับผมนะ ปึ๊บ ตอนนี้พยายามผ่านกัน ผมรู้สึกว่าจะยังไม่ถึงด่านที่ร้อย แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมอยู่ที่ด่านเท่าไหร่แล้ว พลังนะตอนนี้ อืม ก่อนที่จะไปเปิดกาชาเพื่อหาตัวมาอัปเดต ถ้าเกิดว่าผมได้ Historian เพิ่มอีกสามตัว ผมก็น่าจะผ่านได้แล้วนะ หลักๆคือต้องการตัวสีเหลืองไม่ก็ตัวสีแดงครับผมนะ แต่ก็มาดูกัน เพราะว่าตัวสีแดงนี่คือมันหาพอได้ไง เราไม่คาดหวังมากกับสีรุ้งของผมนะ เพราะสีรุ้งนี่ rate drop ศูนย์จุดศูนย์ กว่า ผมเลยไม่คาดหวังจะได้สีรุ้งมาก อาจจะหวังแค่สีเหลืองไม่ก็สีแดง โอเค ผมก็จะติดแล้วผมนะ ตอนนี้เจอ Titan ลิง มันค่อนข้างที่จะถึกเอาเรื่องอยู่ ไม่เป็นไร โอเค เรามาถึงตอนนี้ผมนะ Request Trade ยังไม่เทรด เรามาถึง เก้าสิบสอง บอสตัวสุดท้ายของ Titan ก็คือ Titan มาหือมาผมนะ <laughs> อย่างเท่ ตัวที่ร้อยครับผมนะ ก็คือ Titan มาหือมา ผมจะลองดูว่าผมจะ น่าจะไปถึง Titan มาหือมาแต่น่าจะฆ่าไม่ได้นะตอนนี้ แต่ถ้าผมเปิดกาชาได้ตัวแดงเพิ่มอีกสองสามตัวก็ไม่แน่อืม ตอนนี้ก็ดูผมนะพลังผมนิบมาถึงประมาณนี้ได้อย่างสบายเลย นะตอนนี้นี่ ยังเหลือเวลาอย่างน้อยสิบวิ มันจะให้เรายี่สิบวิต่อตัวผมอย่างน้อยก็ยังเหลือสิบวิ อืม เก้าเจ็ดครับผมนะโอ้โห ค่อยๆคลานไป กว่าจะถึง นานมาก มันมีกดพุ่งด้วยนะก็กดพุ่งซะหน่อย อาวุธผมก็ไม่ค่อยจะมีอะไรดีด้วยแหละ อืม อาวุธเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากได้ของดีๆบางทีต้องไปหาปลดล็อกด้วยการเล่นหลายๆรอบผมนะเนี่ยเล่นพีซสองร้อยรอบเล่นมาหนึ่งร้อยรอบอะไรแบบนี้ ซึ่งมันนานมากผมนี่เน้นผ่านรวดเดียวมาก็เลยไม่มีเวลาไปนั่งเก็บ ก็ถ้าเกิดว่าเคลียร์อะไรหมดแล้วเขาอาจจะค่อยไปนั่งเก็บก็ได้แต่ว่า เออเอาไว้ตอนขยันกันแล้วกัน <laughs> ตอนนี้ผมมาถึงด่านเก้าสิบเก้าแล้วผมนะพูดไปพูดมา เราจะถึงโคลอสซอล Titan ซึ่งน่าจะฆ่าไม่ได้อยู่แล้วแต่มาดูว่าเลือดมันจะเหลือประมาณเท่าไหร่ มาพุ่งมาเลย เลือดมาอยู่ในนั้นโอเค ประมาณไหนถึงครึ่งบาทน่าจะประมาณครึ่งหนึ่งได้เดา ตีสเปรย์อะไรผมนะลัวเข้าไป เออมันน่าจะประมาณเกือบครึ่งหลอด ซึ่งนั่นคือเหลือเยอะมากแล้วทำ damage ให้ได้เกือบสองเท่าถึงจะเคลียร์ได้โอ้ย ทำไมหน้าจอกระตุกเออประมาณนั้นนะผมนะผมได้รอบละสามสิบเจ็ด ซึ่งกาชา ที่มันดีที่สุดนะตอนนี้ที่ผมเปิดได้ก็คือ สามสิบหก บี เลยนะเออ ทุก world มันจะมีสองกาชาผมนะกาชาอันซ้ายคืออันที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งจะผ่านมาก็เอาอันนี้ไปก่อนพอได้อันนี้ดีแล้วก็ค่อยมากาชาดีที่สุดก็คือด้านขวาเนี่ยผมนะ แล้วไอ้ดีที่สุดก็คือ สามสิบหก บี นั่นเอง อย่างกาชาธรรมดาก็จะมีตัวพวกนี้ผมนะเอลันซันนี่เออร์มินปีน แล้วก็พวกตัวสีลุงเออร์วินกับรีไวซึ่งเห็นแม่สีลุงมัน ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ แม่งแทบจะหวังไม่ได้ผมนะผมจะมาหวังอันนี้ผมนะเออ ก็นี่เป็นกาชาที่สุดในเกมตอนนี้ราคาครั้งละ สามสิบหก บี ผมนะก็จะมีซุปเปอร์เอลันนิคาสะ อนนี่วิสตอเรีย <laughs> และก็อันนี้ไม่รู้ใครเคนนี่ป่ะส่วนอันนี้จำหน้าไม่ได้ เออคงไม่หวังสองตัวนี้สีลุงกับผมนะแม่งออกยากมาผมหวังอนนี่กับวิสตอเรีย ถ้าได้มา สามสี่ ตัวแล้วไปจับฟิลได้จะดีโอเคถ้างั้นก็มา multi ครับผมนะ ผมไปปลดล็อก multi มาปกติจะเปิดได้แค่อันใช่ไหมผมปลดล็อก multi มาเพราะหลังๆมันต้องเปิดเยอะเลยขี้เกียจมานั่งเปิดทีอันงั้นเราก็มา multi แรกทีละสามอันโอเคมาก หาลุงไม่ก็เหลืองแดงครับผมนะ ไม่ได้เลยเลยเซ็งเป็ดจริง <laughs> เอลันตอนนี้เอลันน่าจะได้ครบแล้วอืมถ้างั้นผมตัดเอลันเราสามารถกดอันนี้เพื่อ auto delete ผมนะมันจะได้ต้องไม่ลบกระเป๋า ผมจะไม่เอาเอลันแล้วถ้าได้ก็ลบทิ้งไปเลย หรือเปล่าเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนก็ได้มั้ง โอ้โหนี่ไงได้แต่เอลันแม่งเอ้ย รู้สึกว่ายิ่งกาชามันโหดมากเท่าไหร่ยิ่งออกยากเท่านั้น นี่คือกาชาที่โหดที่สุดในเกมแล้วตอนนี้ถ้าไม่รวมกาชาเปนะมันมีกาชาเปอันหนึ่งที่เป Robux อันนั้นโหดกว่า แต่เราไม่รวมเพราะว่าเราเน้นฟรี <laughs> ท่านสามารถจ่าย Robux เพื่อเปิดกาชาเทพได้เดี๋ยวให้ดูก่อนเนี่ยนี่เนี่ยนี่คือกาชาเทพสุดในเกม Limit Hero ผมเนี่ย มีโอกาสได้ตัวดีๆสูงมากและพลังน่าจะแรงแต่ว่าก็อย่างที่เห็นนะผมนะ Robux ที่ต้องจ่าย <laughs> ผมยังไม่ขนาดนั้น ยังไม่ได้ส้มหรือแดงเลยอุตส่าห์เก็บมาตั้งเยอะ ได้แต่เอลันนิคาสะก็ได้นะจริงนิคาสะถ้าเกิดว่า รวม สี่ห้า ตัวนิคาสะแล้วได้นิคาสะเพราะนิคาสะชัยนี่เมื่อรวมแล้วจะได้พลัง หนึ่ง พี ซึ่งสูงกว่าตัวส้ม ก็ถือว่าโอเคแต่ว่าผมอยากจะได้ตัวส้มกับแดงมากกว่าตอนนี้ มันเพิ่มได้เยอะกว่าอยากจะรวมส้มกับแดงโอเคได้ส้มอีกตัวอนนี่ผมนะสวยสวยสวย แดงก็ดีนะ ไม่หวัง bag is full เอาเต็มแล้วเหรอ ตอนนี้ bag full ผมนะโอเคถ้างั้นก็ อืมต้องไปรวมหรือขายทิ้งก่อนผมนะซึ่งผมก็เก็บไว้เยอะมากไม่เก็บอะไรเยอะ เราไปลองรวมเอลันหน่อยดีกว่า อืมรวมเอลันร้อยเปอร์เซ็นต์ไปพอรวมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะมีโอกาสสำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมเนี่ย ส่วนนิคาสานี่ ผมต้องเก็บอีกสองตัวเพื่อทำร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าจะให้ชัวร์พยายามเก็บให้ได้ห้าตัวผมนะเพื่อรวมร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าเสี่ยงบางครั้งสี่ตัว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แม่งก็พลาดมาแล้วต้องมานั่งหาใหม่อะไรที่แย่มาก ตั้งผมนี่เก็บมาเยอะเหมือนกันนะเปิดรัวๆไปอนนี่โอเคอนนี่นี่เก็บไม่ได้ห้าตัวไปเลย ผมจะไม่เสี่ยงกับสี่ตัว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมเฟลมาหลายครั้งแล้วที่พูดตามตรง <laughs> แม่ง ดังนั้นห้าตัวได้ห้าตัวไป แต่ว่าผมแทบไม่ได้วิสตอเรียเพิ่มเลยนะ เออตัวแดงวิสตอเรีย ตังก็เริ่มหดลงไปเรื่อยๆอืมแต่นี่คาสานี่ห้าตัวอย่างน่าจะห้าตัวมั้งไหนเออนี่คาสาห้าแล้ว เราก็จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นิคาสาถือว่าโอเคเพิ่มได้ ค่อนข้างเยอะนิคาสาร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำไม่ได้ก็เอานิคาสาร้อยเปอร์เซ็นต์มาเยอะก็ได้ <laughs> โอเคไหม อยากได้วิสตอเรียเพิ่มแต่นิคาสาออกอย่างเดียวเลยครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยากได้อยู่ก็เอาไปก่อน ยังไม่ delete เหมือนเอลันเอลันไม่ต้องเอามาแล้ว นิกาสาโอ้โหกี่ตัววะเนี่ย ได้นิกาสาไปกี่ตัว สี่ตัว ลองไหม อืมเอ้ยเดี๋ยวไม่ต้องรีบไปได้มั้ง เออเดี๋ยวรอบนี้ได้แล้วก็ค่อยเอานิกาสะมาเพิ่ม อนนี่โอเคได้อนนี่อนนี่ได้กี่ตัวสี่ตัวโอเค ตอนนี้นิกาสะผมได้มาอีกตัวหนึ่งแล้วผมเนี่ย <laughs> จะเล่นแต่นิคาสะใช่ไหมเนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะนิคาสะ หมื่นก็สูงกว่าอนนี่แต่ถ้าอนนี่ได้ ตัวที่ห้าเมื่อไหร่ก็จะเก่งกว่าแล้ว ผมรอตัวที่ห้าอยู่ไม่ต้องรีบ น่าจะได้แหละเพราะว่าวิสตอเรียนี่ไม่ออกเลยครับผมนะยังไม่ออกสักครั้งเลยวิสตอเรีย เก้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม แล้วยังหวังกับตัว สีลุงเนี่ยนะ <laughs> โอเคแต่ตอนนี้ นิคาสะ ตอนนี้กระเป๋าผมเต็มเอานิคาสะไปรวมเล่นมาลองดู หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้ปะ เนี่ยครับผมเนี่ยรู้สึกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสเสียสูงมากเอ้าก็รอดอ่ะโอเค โหไปไปมาผมได้นิคาสะบานเลย Equip Base จะกลายเป็นหืมออนิคาสะ เดี๋ยวรออนนี่อีกตัวหนึ่งกัน Come on อนนี่ เปิดไม่ได้อนนี่นะคือไม่ได้ ก็ไม่ได้ขนาดไม่ได้หวังตัวลุงจ้าไปเดี๋ยวเอานิคาสะพอแล้วผม delete นิคาสะไปด้วย ตอนนี้เราหวังอนนี่กับฮิสตอเรียวิสตอเรีย วิสตอเรียออกสักทีแมงเอ้ยใช่เพราะวิสตอเรียเนี่ยถึงแม้ shiny นิคาสะก็สู้วิสตอเรียตัวเดียวไม่ได้ผมเนี่ย แล้วก็ออนนี่อีกตัวหนึ่งแบ็กอิทฟูลเหรอ เอาไงดีวะเนี่ย จะลองรวมอนนี่ไหมไม่เอาดีกว่ามันมันมันหายาก <laughs> กว่ามันจะออกทีผมลบตัวอื่นที่ไม่ใช้ดีกว่า พวกตัวแรกๆใช้นี่ผมพยายามจะเก็บไอ้พวกนี้ไว้เป็นที่ระทึกไงแต่ว่าไม่ต้องเก็บแล้วทิ้งแม่ง <laughs> โอเคมา ตังค์จะหมดแล้วผมนะ ตอนนี้หวัง วิสตอเรียถ้าครบสี่ตัวจะลองดู อนนี่อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นไปได้แต่ผมใกล้จะหมดตังค์แล้ว อ๋อ auto delete ที่หมดผมเนี่ย คือถ้าเกิดว่าผมรวมอะไรหมดแล้วก็อาจจะเก็บพวกตัวเก่งๆไว้เอาไว้แจกโอ้นี่ไงวิสตอเรียโอเค สักสี่ตัวไหมวิสตอเรีย แล้วผมจะลองดู ถ้าได้สี่ตัวจะลองถ้าสามตัวไม่ลอง เมื่อกี้ฟุก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ไม่เชื่อมันจะฟุกอีกรอบ ตังค์ผมจะหมดแล้วผมนะแม่งเลยเก็บมาตั้งนาน อนนี่อีกตัวหนึ่งได้ไหมจะได้เออ come on อนนี่อนนี่ไม่โผล่แล้วผมนะสี่ตัว ถ้าไม่ได้ผมจะลองเสี่ยงดู ไม่เป็นไรถ้ารวมพลาดตัวมานั่งเก็บใหม่วิสตอเรียตัวที่สี่ผมจะลองแล้วผมจะลองแล้ว อนนี่ขออนนี่อีกทีนึงได้ไหมอนนี่ อนนี่แม่งไม่โผล่แล้วว่ะชีด โอเคผมนะนี่มันติดสุดท้ายแล้วตังค์ผมไม่พอแล้วสามสี่มันต้องใช้สามเจ็ด โอเคเราจะไปลองกันนะผมนะโอ้บอย อนนี่กับวิสตอเรีย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมไม่ใช้บันนี่นะเพราะว่า ในอนาคตมันจะอัปเดตมาอีกเรื่อยๆดังนั้นเก็บบันนี่ไว้ยาวๆเลยอ่ะอืม เก็บไว้ใช้กับตัวลุงอย่างเดียว ถ้าผมได้ Titan ตัวลุงจะใช้อยู่แต่แม่งไม่ได้มาอนนี่ก่อน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อนนี่โอเค ไหนพลังอนนี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ สูงกว่าวิสตอเรียผมนะ โอเค ทีนี้ผมต้องมานั่งคิดจะรวมวิสตอเรียไหม ปาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นก็ไม่น่าเชื่อ ตอนแรกว่าจะเอาแน่ๆนะ แต่ว่า ไม่เอ้ย แต่ว่าถ้าพลาดขึ้นมา จะใช้บันนี่ไหม มันเปลืองอ่ะ <laughs> จะใช้วิสตอเรีย ไม่วิสตอเรียแม่งมันหายาก อ่า แต่ถ้าก็ถ้าผมไม่ได้นี่คือผมเสียพลังไปละไม่เยอะเท่าไหร่มั้ง เพราะผมก็มีใช้นี่นิกษารออยู่ไม่เป็นไรหรอมั้ง เอ่อ ฝาก เอามาลองดู โอ้ดวงครับผมนะ เอาแล้วมึง มา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วิสตอเรีย come on ดู โอเค อะ นั่นนิคาสะไม่ใช่เหรอ <laughs> ทำไมหน้า เอ๊ะ ชายนี่วิสตอเรียหน้าเหมือนนิคาสะจัง แต่ก็ไม่เป็นไรผมนะ เรียบร้อยผมนะ ตอนนี้โหชายนี่ วิสตอเรีย สองจุดแปดศูนย์ พลังแม่งโคตรโดนเลยผมนะ คนอื่นเขาหนึ่งกันหมดที่ สองจุดแปดศูนย์ โอเคผมนั่นคือการเปิดกาชา Titan และผมคิดว่าผมน่าจะผ่านแล้ว ไม่น่ารอดนะ อืม ไป เราไปพิชิตเกมนี้กัน เรนโบว์ที่ผมได้มาก็มีแค่ทรัง เออ แล้วก็ซาบุโตะ สองตัวนี้ผมไปแลกเปลี่ยนมา เอาตัวเทพๆไปขอแลกกับตัวลุง เพื่อสะสมเด็ก อืม เพราะว่าตัวลุงมันก็จะเพิ่มเด็ก ทำให้เราได้ของรางวัลอัปเกรด เพิ่มเด็กก็คือเพิ่มตัวละครที่เราหาได้ผมเนี่ย มันต้องสะสมด้วยมันจะได้โบนัส อย่างโบนัสเพิ่มตัวหนึ่งอะไรแบบนี้มันดีมากเลย เพิ่มมันสี่ตัวนี่ถือว่าดีมาก โอเคผมนะ เราพุ่งมาอย่างไวมาถึงด่านอะไรแปดสิบอย่างไวเลยผมเนี่ย เออ เพราะว่าตัวเราแม่งโหดเกินแล้วตอนนี้พุ่งพุ่งไปปกติจะติดบ้างอะไรบ้างนี่ไม่ติดเลยทั้งมาถึงด่านเก้าสิบ มันต้องผ่านแล้วแหละ รอบที่แล้วนี่ครึ่งหนึ่งใช่ไหม โอเค เดี๋ยวพอถึงด่านนั้นผมจะเปลี่ยนอาวุธด้วย อาวุธตอนนี้เป็นอาวุธที่ผมเน้นบวกเงินบวก สามเปอร์เซ็นต์ มันนี่ เมื่อถึงตรงนั้นแล้วผมจะใช้อันนี้ผมนะนิชิรินซอสบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ crit damage เพิ่มเข้าไปอีก เพื่อความจัวจะชนะได้ โอเค ผมเสียรัดไปแล้วที่ด่าน เก้าสิบ make sense ทีนี้เราก็จะมาลองกันนะผมนะ พิชิต Colossal Titan ได้ไหม กับกาชาที่เปิดมา มีสอง trillion ใช่ไหม เล่นสมดตูเลยแค่ยิงกาชามันก็ตัวละ สามสิบเจ็ด บี ผมมีสอง trillion ใช้จนหมดตูด เปิดมาสักขนาดนี้ มันน่าจะต้องพิชิตได้แล้วแหละ โอเคผมนะเรามาถึงแม่งอีกครั้งผมไม่รู้เมื่อกี้ผมกดพลาดไปหรือเปล่าผมขอ rematch อีกทีผมนะ ต้องล้างแค้น รอบนี้ต้องเอาให้ได้ รัวไป อืม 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 come on เลยครึ่งแล้วเฮ้ยได้อยู่ป่ะ มันน่าจะได้แหละผมว่าเมื่อกี้ เรามาขนาดนี้แล้ว come on man อือ come on อินเดียดาป่าโอเคผมยังผมยังไม่ได้ผมยังไม่ได้โอเคโอเค fuck เอ้ยโอเคผมยังไม่ได้ผมเนี่ย แม่งเอ้ย ก็เท่ากับว่าผมต้องไปหาเพิ่มทั้งนั้น ก็อาจจะต้องอืมอย่างน้อยถ้าเกิดได้อนนี่มาอีกรอบมาอีกตัวหนึ่งเปลี่ยน shiny นิคาสาเป็นอนนี่ damage น่าจะถึงแล้วนะ โอเคแล้วผมก็ได้เงินจากการลองเล่นเมื่อกี้มาพอดีมาลองเปิดกันดีกว่าได้มันตีเดียว อนนี้ มีวิสตอเรียโอเคโอเคผมได้ผ่านได้แล้วผมได้ผ่านได้แล้ว เออนี่แหละได้วิสตอเรียมาเพิ่มเป็นแต่ว่ามันก็ มันเพิ่มแค่ สี่สิบ พี จะพอไหมไปลองกันโอเคไหม ตัวที่เราสาบ เออเล่นไปเมื่อกี้ก็เอามาเปิดทันทีแล้วก็ได้วิสตอเรียอีกรอบผมนะมาลองดูว่า มันจะเพียงพอไหม มาลองกันอีกรอบครับผมนะ มาตอนนี้ฟาดเดี๋ยวอย่าเพิ่งกวนเวนอื้อ เมื่อกี้มันก็เกือบได้นะรอบนี้ damage ผมเพิ่มขึ้น แต่ทำไมมันก็เหมือนเท่าเดิมแล้วไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ เป็นไปได้ไหมคือมอนแม่นะตี ดำน้อง โอ้โหก็ยังไม่ได้อีกแล้ววะ โอเคครับผมนะผมยอมแหละ เราต้องไปหา อืมต้องไปหาอนนี่หรือไม่ก็ต้องรวมวิสตอเรียได้ shiny วิสตอเรียไม่งั้นต้องหาวิสตอเรียอีกรอบหนึ่ง ซึ่งไหนๆก็ได้ตังค์มาแล้วลองเปิดซิงเกิลดูไม่น่าจะได้แล้วผมถอดใจแล้วตอนนี้ เคลียร์ไม่ได้โอ้อนนี่อ่ะ <laughs> แต่ว่าอนนี่ตัวเดียวไม่ได้ผมต้องไปหาเพิ่มอืม โอเคผมนะไม่เป็นไรผมว่าผมน่าจะพิชิตได้ถ้าเกิดว่าผมหลังไมค์เพิ่ม แต่เสียดายผมนะไม่ได้ตัวลุงแต่อย่างน้อยก็รวมวิสตอเรียแล้วก็อนนี่ได้เดี๋ยวโอเค part หน้าผมน่าจะพิชิตได้เชื่อผมโอเคผมนะขอบคุณที่ตามชมผมนะใครชอบคลิปนี้ก็แชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผมและผมนะเกิดใครอยากดูผมเล่น part ต่อไปเกมนี้ก็กดไลค์กันเยอะๆไปก่อน goodbye หน่อย good night พิว